วันนี้พี่พายมีภารกิจจะพาเพนไปซื้อน้องแมวมาเลี้ยง ทุกคนช่วยเลือกหน่อยนะ ระหว่างสายพันธุ์นี้กับสายพันธุ์นี้
แล้วกินอะไรอ่ะ กินมั่ง
โทษทีเพนหมดพอดี
โอ้ย ไม่เคยจะแบ่ง
อ่าไปไปเดี๋ยวพี่พาไปซื้อใหม่
เดี๋ยวนะพี่พาย มาซื้อน้องแมวที่โลตัสเหรอ
ใช่ใช่ตามพี่มา แต่ว่าก่อนอื่นนะพี่ขอแวะซื้อ Magic X ก่อน อยู่ไหนนะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อ่านี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ตัวเนี้ยเพนไม่เคยกินละสิ เขาเป็นน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว และที่สำคัญนะนะพรีเซนเตอร์หล่อมาก หล่อสุดดูสิ พี่ภูวินหล่อใช่ไหมล่ะ
อุ้ยหล่ออ่ะ หล่อเหมือนเพชรเลย
อืม หลงตัวเองไปเปล่า นี่นี่มาดูนี่เขามีตั้งสามรสชาติ ขวดสีม่วงอ่ะจะเป็นรสองุ่น อุ้ยอร่อย ส่วนสีแดงอ่ะน้องคือรสแตงโม กินแล้วสดชื่น และสีชมพูอ่ะเขาเป็นรสลิ้นจี่ บอกเลยนะ อร่อยมาก กินแล้วจะติดใจ ชอบตรงที่เขามีวุ้นมะพร้าวเคี้ยวหนึบๆเต็มขวด ยิ่งเคี้ยวก็ยิ่งสนุกใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่อร่อยจริงด้วย
มาค่ะทุกคนระเบิดความอร่อยกับ Magic X กันลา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 
ลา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 เดี๋ยวก่อนนะพี่พาย
อะไร
แล้วไหนน้องแมวที่จะซื้ออ่ะ
อ๋อปะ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 อ่ะ น้องแมวได้แล้วเพนเลี้ยงตัวปลอมไปก่อนนะ
โหพี่พายหลอกเพนอีกแยะไปดีกว่างอนและ
ทุกคนอย่าลืมไปลอง Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ขวดใหญ่ให้วุ้นเยอะแบบสะใจ หอมกลิ่นผลไม้
กินด้วยนะหายงอนละ
อย่าลืมไปลอง Magic X แบบพี่พายกับเพนกันเยอะๆนะทุกคน